บรรยากาศ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโคหมักก่อนะคะ นี่นั่นก็คือเกาลักเชียงตุงเองค่ะ ค่ะ ทุกคนเคยเห็นไหมคะ นี่หมัก ก่อนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่า โคนะคะ ถ้ากินดิบก็อร่อยนะคะ กินดิบนี่มันจะหวาน นะคะ ถ้ามาโคแบบนี้แล้วมันมันจะมันนะคะ มันก็อร่อยอยู่นะคะ นี่หมักก่อแล้วก็เริ่มน้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ต้มให้น้ำแห้งค่ะ หมักก่อหมักก่อเชียงตุง พี่น้องคนลอยเอามาขาย มันจะมีหลายพันธุ์เลยนะคะ พันธุ์เล็กๆก็มีนะคะ หมักก่อเม็ดนี่พันธุ์เล็กๆ อันนี้จะปานกลาง น้ำเริ่มจะแห้งแล้ว ต้มให้น้ำมันแห้งๆนะคะ หมักก่อนี่เปลือกมันจะหนานะคะ ถ้าจะกินมานี่ต้องเอา อะไรมาทุบนะคะ ต้องเอา สามแมตมาทุบ <laughs> เอาสาดครกก็ได้ค่ะ สาดครกหินนะคะ ทุบแล้วก็ใส่จานแล้วก็แกะกิน โอ้ อร่อยมากเลย ของกินเชียงตุง นี่หมักก่อแล้วก็น้ำแห้งแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ว้าว น้ำแห้งแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ถอกใส่ นี่ถอกใส่ถาดไว้แล้วก็เอาไปทุบกินนะคะ อร่อยอร่อย ของพื้นบ้าน เชียงตุง ของว่างนะคะ ถ้าคนแก่ ชอบกินกับน้ำล่านะคะ กินแล้วก็ซดน้ำล่าไปพลอดพลอดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ จะมาแวะมากอกินนะคะ นี่นะคะ เราทุบแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องหวีให้กิน ในจะเป็นแบบนี้นะคะ อืม อร่อยจังเลย มันหอม อ้าว ลมแห้ง
โอ้ คืออะไร
นี่ก็เที่ยงแล้วนะคะ จะพามากินข้าวซอยโซฟิเกอร์นะคะ ก๋วยเตี๋ยวยำใส่ถั่วเน่านะคะ นี่พริกกับกระเทียมแล้วก็ตำแล้วนะคะ นี่เรามาปรุงเครื่องให้ดูค่ะ ใส่พริกกระเทียม ใส่ชูรสนะคะ ผงโน แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ
ถ้าไม่ใส่เกลือชูรสมันกินไม่ได้หรอก ต้องใส่ทุกอย่าง
ใส่เกลือแล้วก็จะใส่ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่านี่ใส่ครึ่งช้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ซอสถั่วเน่านะคะ ก็ใส่มะนาวนะคะ ไม่ค่อยชอบมะนาวเยอะ ก็ใส่นิดเดียวก็พอ ก็จะมาคนให้เข้ากันนะคะ อาหารเที่ยงนะคะ ข้าวซอยโซฟิเกอร์ ข้าวซอยกับผักบุ้งเราก็ลวกมาแล้วนะคะ ธรรมดา อืม เข้ากันแล้วนะคะ เราจะมาชิมดูกันเลย อืม อร่อยมาก คลุกเข้ากันแล้วนะคะ มาค่ะ มา มากินด้วยกัน กินข้าวซอยซดถั่วเน่าด้วยกันนะคะ อืม อร่อย อืม อร่อยสุดยอดเลย หมดเกลี้ยง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ